สวัสดีสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็ประชาชนที่อาจจะฟังการแถลงข่าวครั้งนี้อยู่นะครับ ผมณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก็ขอรับหนังสือนะครับจากเครือข่ายรณรงค์หยุดการพนันนะครับ แล้วก็ภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องนะครับในส่วนของการยื่นหนังสือ คัดค้านในเรื่องของกฎหมายนะครับ พรบ Entertainment Complex เดี๋ยวยังไงอาจจะเชิญทางตัวแทนนะครับจากทางเครือข่ายได้แถลงข่าวในลำดับถัดไปครับเชิญได้เลยครับ
ขอบคุณท่านผู้นำฝ่ายค้านครับ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับ พวกเรามาในวันนี้ ด้วยความเป็นห่วงนะครับต่อเรื่องของสถานการณ์บ้านเมืองโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการที่รัฐบาลพยายามจะเดินหน้าผลักดันตัวกฎหมายร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรซึ่งมีคาสิโนเป็นไฟบังคับอยู่นะครับ เราคิดว่าเรื่องนี้เป็นการกระทำที่ไม่รอบคอบอย่างยิ่งมีอาการรีบร้อนเร่งรัดนะครับอย่างอย่างผิดสังเกตนะครับและไม่มีความเหมาะสมต่อสถานการณ์ในขณะที่ประเทศกำลังเผชิญสถานการณ์หลายด้านครับทั้งเรื่องของภัยพิบัติที่เพิ่งผ่านไปทั้งเรื่องของวิกฤตทางเศรษฐกิจที่กำลังย่ำแย่ทั้งวิกฤตในประเทศรวมทั้งวิกฤตที่กำลังจะถูกโจมตีจากจากนานาชาตินะครับโดยเฉพาะยิ่งสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านเมืองกำลังเผชิญวิกฤตในหลายด้าน รัฐบาลควรให้ความสำคัญ นะครับกับการแก้วิกฤตกับการทำให้สังคมเกิดความเชื่อมั่นในการที่จะก้าวต่อไปมากกว่าที่จะรีบร้อนเร่งรัดเอากฎหมายที่ไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องหัวใจสำคัญของประเทศมามาดำเนินการในเวลาที่ไม่เหมาะสมอย่างนี้นะครับและโดยเฉพาะยิ่งครับ ในเรื่องนี้เนี่ยเรื่องการจะมีคาสิโนไม่ว่าท่านจะเอาคาสิโนไปซุกอยู่ใต้เรื่องอะไรก็ตามเนี่ยความจริงคือรัฐบาลต้องการทำคาสิโนเพราะนั้นเนี่ยในเรื่องการที่มีคาสิโนถือเป็นพื้นที่เล่นพนันขนาดใหญ่ และอาจจะก่อให้เกิดผลกระทบสูงทางสังคม เพราะฉะนั้นในหลายประเทศจะต้องขอฟังเสียงของประชาชน ว่าเห็นด้วยหรือไม่กับสิ่งที่จะเป็นก่อให้เกิดผลกระทบขนาดใหญ่ในสังคมเพราะนั้นหลายประเทศจะใช้วิธีการให้มีการทำประชามติของประชาชน นะครับเรื่องนี้ ภาคประชาชนกำลังพยายามอยู่นะครับเราอยู่ระหว่างการรวบรวมรายชื่อของของประชาชนที่เรียกร้องให้มีการทำประชามติเนี่ยโดยกฎหมายกำหนดให้เราต้องทำให้ได้ ห้าหมื่น ชื่อณขณะนี้กำลังเรากำลังเดินทางอยู่ก็มีความใกล้เคียงพอสมควรแล้วแต่ว่ายังต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ย พวกเราจึงอยากจะขอความร่วมมือหรือขอเรียกร้องจากฝ่ายจากผู้นำฝ่ายค้านแล้วครับว่า เรื่องนี้จะเร็วขึ้นมากนะครับถ้า พรรคการเมืองนะครับเป็นฝ่ายเสนอขอทำประชามตินะครับจะทำให้ประชาชนเนี่ยไม่ต้องเหนื่อยกันขนาดนี้นะครับ ถ้าเราเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องนี้ที่มีเป็นเรื่องที่มีความเกี่ยวข้องกับกับสังคมนะครับในระยะยาวมีผลถึงลูกหลานของเราเนี่ยเรื่องนี้ควรตัดสินโดยประชาชนอยากเรียกร้องให้ภาคประชาชนครับนะครับเอ่อเสนอต่อรัฐบาลให้มีการทำประชามติเพื่อมาบวกรวมกับการเคลื่อนไหวของภาคประชาชนเรื่องนี้ขอให้ประชาชนตัดสินครับขอบคุณครับ
ค่ะก็เรียนท่านผู้นำฝ่ายค้านนะคะแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันรองศาสตราจารย์ดรชิตตะวันชนะกุลนะคะมาเป็นตัวแทนของนิสิตนักศึกษาแล้วก็นักวิชาการบางท่านนะคะที่ขอให้นะคะคัดค้านการมีคาสิโนในร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรแล้วก็ขอให้มีการตรวจสอบจริยธรรมข้าราชการการเมืองค่ะทั้งนี้ขออ่านโดยสังเขปนะคะ ก็เนื่องจากนะคะรัฐบาลยังไม่ได้มีการศึกษาผลกระทบให้ครบถ้วนรอบด้านนะคะทั้งๆที่เรื่องนี้มีความเสียหายต่อสังคมและเศรษฐกิจในวงกว้างจนหลายประเทศในภูมิภาคอาเซียนที่ปัจจุบันมีพัฒนาการหลายด้านแซงหน้าประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์มาเลเซียอินโดนีเซียและเวียดนามนะคะได้มีนโยบายหยุดหรือลดทอนการเข้าสู่การพนันคาสิโนของประชาชนแล้วนะคะนอกจากนี้นะคะสำหรับประเด็นที่เมื่อกี้มีผู้สื่อข่าวได้ถามนะคะว่าที่ขอให้ตรวจสอบจริยธรรมข้าราชการการเมืองเนี่ยคือประเด็นไหนนะคะก็คือว่าการที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะนายกรัฐมนตรีได้มีการแถลงหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าวัตถุประสงค์ของการมีสถานบันเทิงครบวงจรประการหนึ่งคือเพื่อแก้ปัญหาการพนันผิดกฎหมายที่มีอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งเป็นการชี้ชัดว่าหนึ่งในกลุ่มเป้าหมายของร่างพรบ Entertainment Complex ก็คือคนไทย ทั้งๆที่ในวันเดียวกันนะคะนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์ว่าการสร้าง Entertainment Complex มีวัตถุประสงค์คือเพื่อดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติมิใช่คนไทย สำหรับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายหลังคณะรัฐมนตรีมีมติรับหลักการร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรนะคะตามที่คณะกรรมการกฤษฎีกาได้ปรับแก้ไขนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกลับให้สัมภาษณ์ว่าโครงการนี้เป็นไปเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวซึ่งเป็นคำสัมภาษณ์ที่ขัดแย้งจากการให้สัมภาษณ์ของตัวเองเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังระบุข้างต้น และแตกต่างจากคำสัมภาษณ์ของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์และวันที่ สาม มีนาคม สองพ พันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าหลักคิดประการหนึ่งของรัฐบาลในการผลักดัน Entertainment Complex คือเพื่อแก้ปัญหาการพนันผิดกฎหมาย และให้คนไทยที่ต้องการเล่นคาสิโนสามารถเข้าเล่นคาสิโนในเมืองไทยได้ ทั้งหมดนี้นะคะจึงเห็นได้ว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี นายพิชัยชุนหวชิระรองรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ที่เป็นรัฐมนตรีร่วมคณะ ได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน ซึ่งทำหน้าที่เผยแพร่ข้อเท็จจริงต่อประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศ มีความขัดแย้งกันเองนะคะ จึงมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่า นายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ต้องมีบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ หรือมากกว่าหนึ่งคน บิดเบือนข้อมูลข่าวสารของราชการเพื่อให้เกิดความเข้าใจผิด หรือเพื่อผลประโยชน์สำหรับตนเองหรือผู้อื่น และหรือปกปิดหรือบิดเบือนข้อเท็จจริงอันควรต้องบอกแก่ประชาชน พฤติการดังกล่าวจึงเป็นการไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมของข้าราชการการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อ ห้า วงเล็บ ห้า และข้อ หก วงเล็บ ห้า นะคะ จึงถือว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี และหรือนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และหรือนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เข้าข่ายไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และมีพฤติกรรมฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ตามมาตรา หนึ่งหกศูนย์ วงเล็บ สี่ วงเล็บ ห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ทั้งนี้นะคะ เนื่องจากสมาชิกรัฐสภานะคะ สามารถเสนอคำร้องตามมาตรา แปดสิบสอง ประกอบมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรคสาม ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าพฤติการของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี และหรือนายพิชัยชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และหรือนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ และหรือมีพฤติกรรมฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามมาตรา หนึ่งหกศูนย์ วงเล็บ สี่ วงเล็บ วงเล็บ ห้า อันเป็นเหตุให้ความเป็นนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีต้องสิ้นสุดเฉพาะตัวตามมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วงเล็บ สี่ ค่ะ นี่คือรายละเอียดที่จะขอเรียนท่านผู้นำฝ่ายค้านแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับก็ตามข้อเสนอโดยสรุปนะครับจากทางภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอที่ให้สมาชิกรัฐสภาในการเสนอนะครับไปยังคณะรัฐมนตรีในการจัดทำประชามติหรือว่าในการดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับตามที่อาจารย์ได้แถลงไปเมื่อสักครู่ก็ผมในฐานะผู้นำฝ่ายค้านก็เดี๋ยวจะรับไปพิจารณาดำเนินการนะครับให้เกิดความเป็นธรรมรอบคอบมากที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการรับฟังเสียงของประชาชนให้ทั่วถึงมากที่สุด นะก็ในส่วนของเนื้อหาการแถลงข่าววันนี้ที่มาจากทางภาคีก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ครับเดี๋ยวเชิญทางสื่อมวลชนได้ตั้งคำถามได้ครับ